สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋ากุ้งรีวิวนะคะ จากช่องกุ้งรีวิวและ Channel ค่ะ วันนี้เรามารีวิวกันนะคะ ก็จะเป็นโอ่งใส่น้ำมีฝาปิดนะคะ ขายดีมากเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ นิยมซื้อไปนะคะ เราก็ไปตั้งวางที่หน้าบ้านนะคะ เสริมฮวงจุ้ยหรือว่าบ้านใครมีเป็นศาลาพักร่มนะคะ ก็นำไปตั้งวางไว้แล้วก็ใส่น้ำตักกินก็ได้ค่ะ อันนี้จะมีจำหน่ายโอ่งนะคะแล้วก็ขาตั้งแยกกันนะคะ ลูกค้าจะซื้อเป็นชุดก็ได้ เวลาตั้งวางบนขาก็จะสวยมากนะคะ ร้านเรานะคะอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลูกค้าจ๋าพิกัดหน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงขึ้นไปถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ปิดดึกด้วยนะคะแล้วก็จำหน่ายทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย ถ้าใครสนใจจะมานะคะ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 0657894935 ค่ะ สวยมากลูกค้าจ๋าฐานเรามีให้ลูกค้าได้เลือกใช้หลายขนาดนะคะ สามารถมาเลือกได้เลย มีสูงมีเตี้ยนะคะ มีขนาดกลางๆ แล้วก็มีหลายรูปทรงนะคะ ร้านเราจำหน่ายเป็นกรอบรูปนะคะ ของมงคลภาพมงคลนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องปั้นดินเผากระถางดินเผา แล้วก็เป็นของแต่งบ้านเสริมฮวงจุ้ยแบบต่างๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูสินค้าที่ร้านกุ้งได้เลยนะคะ ใส่น้ำทานได้เลยนะคะ ใครปลูกกระท่อมกลางนานะคะ ก็สามารถนำโอ่งไปใส่ได้ ข้อดีของการใช้โอ่งดินเผานะคะ เขาจะเย็นนะคะ น้ำเขาก็จะเย็นด้วยนะคะ ตกแต่งบ้านนะคะ วางไว้ที่ทางเข้าประตูหน้าบ้านก็ได้เป็นสองฝั่งก็ได้นะคะ ใครจะนำไปปลูกบัวหรือว่าจะเลี้ยงไม้น้ำต่างๆก็ได้นะคะ ตกแต่งบ้านเฉยๆวางไว้ก็สวยค่ะลูกค้า ยังไงฝากด้วยนะคะ ใครได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ กด Subscribe ให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ จะไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ อย่าลืมแวะที่ร้านเราก่อนนะคะ ร้านเราจะอยู่ก่อนถึง หลังวัดใหญ่ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเอง ยังไงก็ฝากไว้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ